อ่ะหนึ่งสองสามไม่เคย
ระยะอะไรไหม
ที่ผ่านมา ถึงทำ
ไม่รู้ยาย
เธอเห็นฉันไม่มีความ
มัน
หรืออย่างไร จึงทิ้งกันไปอย่างนี้
มี
ให้ความรัก และต้องทำหน้าสวยๆอ่ะแม่ถ่าย นี่สวยสุดแล้ว สวยสุดแล้วหรือยัง
อยากดู
อยากดูอ่ะ อยากดูวีจิต้องบอกรักแม่ก่อนนะแม่ให้ดู
อยาก
คิดถึงแม่ไหม
ใครเข้ามาไม่อยู่นะคะแม่แม่
โอเค โอเค